والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณา พระองค์ผู้ทรงปราณีบ่าวของพระองค์ พึงได้รับความดีงามนี้ความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ทุกท่านเลยนะครับความรักที่มีต่อบรรดารอซูลยุคก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและครับโดยเฉพาะครับรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ริยะลุลฮาวะลุรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีที่อยู่เคียงข้าง ทุกสถานการณ์ทุกการเผยแพร่ ยี่สิบสาม ปีของการเผยแพร่อิสลามของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมร่วมต่อสู้นะครับร่วมกับท่านนบีเคียงบ่าเคียงไหล่สามารถที่ จะตายแทนท่านรอซูลได้ นะครับมีความปรารถนาชะฮีดนะครับเพื่อกับความหวังความพอพระทัยจากอัลลอฮ์นะครับเราก็จะได้ยินเรื่องราวของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเวลาที่เราบอกว่าซอฮาบะห์นั่นก็คือบรรดา ซอฮาบะห์ที่เป็นผู้ชายนะครับตามชื่อเรียกนะครับแต่ถ้าหากว่าเราบอกว่าซอฮาบียะห์หรือซอฮาบียะห์ก็บรรดา มุมิมุมินะห์นะครับหญิงสตรีนะครับโดยประมาณนี้ครับเราก็เรียกดังนั้นครับและทุกครั้งนะครับ เวลาที่เรากล่าวถึง บรรดาซอฮาบะห์นะครับก็มีคำหนึ่งที่ควรที่จะบอกนะครับเมื่อเราได้ยินเรื่องราวได้ยินชื่อของบรรดาซอฮาบะห์หรือซอฮาบียะห์นั่นคือรอฎิยัลลอฮุอันฮุถ้าเป็นคนเดียวถ้าสองคนก็รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาถ้าทั้งหมดรวมเลยรอฎิยัลลอฮุอันฮุม ครับที่เป็นผู้ชายนะครับส่วนผู้หญิงก็คือ นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮาโดยประมาณนี้นะครับเพราะในอัลกุรอานใน อายะกุรอานในซูเราะห์อัตเตาบะห์พี่น้องครับในอายะที่ หนึ่งร้อยนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอันนะครับอัลลอฮ์ได้ทรงพอพระทัยและขอพระองค์ได้ทรงพอพระทัยกับบรรดาซอฮาบะห์และก็ บรรดาซอฮาบียะห์ครับ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับวันนี้อยากจะนำเสนอ เรื่องจากจากที่เคยนำเรียนกับท่านผู้ชมพี่น้องที่รักมาแล้วนะครับของเรื่องราวของท่านหญิงอุมมู อุมมุสลามะอุมมุลมุมินีนรอฎิยัลลอฮุอันฮา ภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับวันนี้นะครับวีรกรรมอันหาญกล้า ในการปกป้องอิสลาม เป็นซอฮาบียะห์นะครับที่มีบทบาทสำคัญอีกท่านหนึ่งครับเธอคนนั้นก็คือท่านหญิงอุมมุอิมารอห์ นะครับท่านหญิงอุมมุอิมารอห์ วีรสตรีผู้ปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสงครามอุฮุดนะครับเรื่องราวของท่านหญิง อุมมุอิมารอห์เป็นอย่างไรเอ่ยนะครับเราติดตามนะครับประวัติซอฮาบียะห์ท่านนี้ครับ เสนอเรื่องราวของ ซอฮาบียะห์ท่านนี้นะครับเป็นอะไรนะเป็นนักรบ ที่กล้าหาญ เป็นวีรสตรีนักรบสตรีที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นการบันทึกไว้อย่างน่าภาคภูมิใจ เป็นตัวอย่างของบรรดามุสลิมะมุมินะมุสลิมะบันมุมินาตครับเป็นตัวอย่างแห่งความกล้าหาญซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เธอก็ได้เล่านะครับต้องการรวบรวมในหะดีษนะครับที่อิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิม นะครับหรือหลายๆท่านได้รวบรวมนะครับจากคำบอกเล่าของเธอที่ถูกสืบต่อกันมาครับจากหนังสือประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องครับคือ รับฟังเรื่องราวนะครับของท่านหญิงอุมมุอิมารอห์ สตรีมุสลิมที่ต่อสู้เพื่อความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นะครับนั่นคือเธอในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับชื่อของเธอชื่ออะไรเอ่ย อุมมุอิมารอห์เนี่ยครับเป็นชื่อที่คนจะเรียกเธอดังนั้นครับแต่ชื่อจริงๆของเธอนะครับ นั่นก็คือนาซิบะ อุมมุอิมารอห์ชื่อเดิมของเธอนะครับก็คือนาซิบะ บินติกะนะครับอันอันซอรียะ ก็คือชื่อเดิมดังที่นำเรียนนาซิบะบินติ กาบนะครับคุณพ่อชื่อกาบและก็เป็นชาวอันซอรนะครับหรือชาวเมืองมะดีนะห์นั่นเอง เธอเป็นชาวนครมะดีนะห์ และนาซิบะเซดอิบนุฮาชิม ผู้เป็นสามีนะครับสามีของเธอก็คือใครเอ่ยเซดอิบนุฮาชิมนะครับเซดอิบนุฮาชิมริฎอฮุอันฮุมนะครับผู้เป็นสามีแล้วก็ยังมี เรื่องราวที่น่าดีงามลูกชายของเธอสองคนนะครับนั่นก็คือ ฮะบีบและก็อับดุลลอฮ์ชื่ออะไรนะฮะบีบและก็อับดุลลอฮ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นลูกที่มีความรักต่ออัลลอฮ์มากรับอิสลามพร้อมๆกับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เลยนะครับสองคนนะครับเป็นชื่อของลูกของเธอ ก็สาเหตุในการเข้ารับอิสลาม ครับสาเหตุการเข้ารับอิสลาม ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอพยพจากมักกะฮ์ไปสู่เมืองมะดีนะห์ นะครับก่อนที่ท่านนบีจะอพยพไปนะครับจากเมืองมะดีนะห์ท่านหญิงนัสซิบะห์ได้ร่วมไปกับคณะผู้แทน ครับชาวมะดีนะห์เมื่อคราวไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็หมายความว่าฮัจญ์ก่อนหน้ายกก่อนหน้าท่านนบีนะ ก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็น ธรรมเนียมขนบของบรรดาชาวมักกะฮ์ทั้งหลายนะครับจนกระทั่งหลังจากนั้นมาเรื่องฮัจญ์นะครับแบบอิสลามก็เกิดขึ้นท่านนบีก็ได้เรียบเรียงให้เกิดความบริสุทธิ์นะครับในเนื้อหาของเรื่องของฮัจญ์ ที่มักกะฮ์เนี่ยพี่น้องครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีพี่น้องไปที่อากอบะห์นะที่อากอบะห์นะครับก็ไปขว้างเสาหินแต่สถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับท่านหญิงนัสซิบะห์หรือท่านหญิงอุมมุอิมารอนอันฮาได้พบกับท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้นำเสนออิสลามกับเธอ ความรู้สึกซาบซึ้งในอิสลาม เธอก็รับอิสลามนะครับรับอิสลามเรียกท่านนบีก็เรียกร้องนะครับให้เธอแล้วก็ น่าดีใจมากครับท่านผู้ชมที่รักครับทั้ง สามีของเธอนะครับแล้วก็ลูกนะครับศรัทธารับอิสลามแล้วก็ร่วมให้คำสัตยาบัน กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อกลับมาถึง เมืองมะดีนะห์มีอะไรเอ่ยที่เป็นผลงานของเธอ เธอเริ่มทำหน้าที่ในการเรียกร้องสตรีชาวมะดีนะห์ให้มาสู่อิสลามเหมือนกับว่าเธอได้บอกกับท่านนบีว่าโอ้ยารอซูลุลลอฮ์ฉันเป็นคนที่ มีความมักคุ้นกับผู้หญิงทั้งหลายชาวเมืองมะดีนะห์ ฉันจะไปบ้านนู้นบ้างบ้านนี้บ้างแล้วก็จะพูดคุยกันนี่คือสิ่งที่ฉันได้ทำติดต่อสัมพันธ์กัน ขอให้ท่านนบีได้บอกอิสลามด้วยเถิดในการที่จะแนะนำอิสลาม ให้กับชาว ผู้หญิงชาวมะดีนะห์นะครับและท่านนบีก็ได้แนะนำอิสลามครับให้กับเธอและเธอก็ถือว่า ถูกเรียกว่าเป็นผู้หญิงคนแรก ที่เป็นเรียกว่าครูคนแรกนะของผู้หญิงนะครับบรรดาซอฮาบิยะห์ซอฮาบิยะห์เลยนะครับถ้าผู้ชายก็เราได้ยินชื่อ นั่นก็คือท่านมุสอับบินอุมัยรอันชะฮีดนะครับหน้าที่ของเธอนะครับเมื่อเธอได้ไปยัง เมืองมะดีนะห์แล้วนะครับ หมู่บ้านต่างๆที่เธอได้ไป เพื่อสอนสัจธรรมอิสลามเพื่อที่จะแนะนำอิสลามนะครับจึงนับได้ว่าเธอนั้นเป็นสตรีนักเผยแพร่อิสลามผู้หนึ่ง อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราขอดุอาต่ออัลเลาะห์นะครับให้ลูกๆของเรา ให้ครอบครัวของเรามุสลิมะวันมุสลิมะนะครับเป็นผู้ที่ทำงานอันยิ่งใหญ่งานแห่งการเผยแพร่อิสลามเหมือนดั่งท่านหญิงนาซิบะห์ครับเธอรู้สึกยินดีเป็นที่สุดเลยครับในการที่จะบอกกล่าวอิสลามเมื่อได้ทราบข่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอพยพจากมักกะฮ์มาสู่เมืองมะดีนะห์ นะครับยินดีมากๆนะครับเพราะเธอจะได้อะไรนะ จะได้ฟังเรื่องราวอิสลาม ฟังสัจธรรมแห่งความเป็นจริงจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนดังที่เคยได้ฟังนะครับหรือรับอิสลามต่อหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณเมืองมักกะฮ์ก่อนที่เธอจะมาทำหน้าที่ในการเผยแพร่อิสลามนะครับจะฟังคำประกาศคำบอกกล่าวของท่านนบีด้วยกับตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความปิติยินดี ความรู้สึกซาบซึ้งในอิสลาม นะครับแล้วก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ครับ ไม่ใช่เฉพาะเธอคนเดียวนะครับสามีของเธอ อับดุลลอฮ์ฮะบีบอัลลอฮุอันฮุซึ่งเป็นลูกๆก็ทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่ในการเผยแพร่อิสลามและแน่นอนครับท่านอับดุลลอฮ์และท่านฮะบีบอัลลอฮุอันฮุทั้งหมดแล้วเนี่ยก็เราทั้งเศษซึ่งเป็นสามีของเธอทำหน้าที่ในการเผยแพร่อิสลามซึ่งถือว่าเป็น เป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่มากๆครับ พอปรากฏว่า ในปีที่สองถ้าพี่น้องจำได้นะครับปีที่ ปีที่สองของฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเกิดสงครามบาดัร ครับต่อมาหลังจากนั้นมาก็ประมาณสักหนึ่งปีโดยประมาณ นะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่เราได้รู้จักกันนั่นก็คือสมรภูมิอุฮุด เราไปดูคำของท่านหญิงนัซีบะห์นะครับเธอพูดอย่างไร กับลูกๆของเธอ ถ้าเธอได้พูดอะไรกับสามีของเธอนะครับเธอได้ปลุกใจ ด้วยกับความภูมิใจดังนี้ครับว่าบัดนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกรบเพื่อป้องกัน ศาสนาของอัลลอฮ์ ดูนะครับเป็นวีรกรรมอันห้าวหาญ เป็นวีรกรรมอันกล้าหาญของมุสลิมะนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างแห่งความดีงามมากๆนะครับ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกรบเพื่อป้องกันศาสนาของอัลลอฮ์ไว้ สามีว่าอย่างไร สามีนะครับบอกว่าใช่แล้วโอนาซิบะภรรยาอันเป็นที่รักของฉัน ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลุกขึ้นจับอาวุธเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ สามีภรรยาทำงานร่วมกันนะครับเธอช่วยตระเตรียมอาวุธของฉันไว้ให้ด้วยนะ ดูสิครับว่าคำสั่งเสียคำบอกกล่าวคำแนะนำกันไม่ได้บอกว่าให้ เธอได้ตระเตรียมอาหารให้กับฉันด้วยนะตระเตรียมอินทผลัม ตระเตรียมที่อยู่ที่นอนที่มีให้ดีไม่ใช่ แต่นะครับสามีของท่านหญิง นาซิบะบอกว่าอะไรนะเธอขอให้เธอได้ตระเตรียมอาวุธให้กับฉันด้วย นะครับในการที่จะออกไปสู้รบในสมรภูมิอุฮุด สามีภรรยานี่แหละครับคือซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่รักของเราครับดังนั้นไม่ใช่เฉพาะแต่สามี แต่ลูกของเธอคือใคร ทั้งสองคนก็คือฮาบิบและอับดุลลอฮ์ก็พูดขึ้นว่านะครับดูนะครับว่าเขาพูดอย่างไรนะครับคุณแม่ครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง ทำการญิฮาด ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เพื่อป้องกันศาสนาของอัลลอฮ์ ครับคุณแม่ครับช่วยเตรียมอาวุธให้กับลูกด้วยเถิดครับ นี่คือการทำงาน นี่คือเรื่องราวดีๆครับพี่น้องครับตอนนี้เราได้รู้จักชื่อแล้วนะครับท่านหญิงอุมูอิมารอ นะครับท่านหญิงอุมูอิมารอ นะครับหรือท่านหญิงนาซิบะห์บินจิกะนะครับแล้วก็เซดอิบนุฮิชามสามีของเธอ แล้วก็ทั้งท่านอับดุลลอฮ์และท่านฮะบีบนะครับอัลลอฮฺอันฮุมทั้งหมดเนี่ยเป็นครอบครัวที่เป็นตัวอย่างให้การจะเป็นอย่างไรเรื่องราวในสมรภูมิอุฮุดท่านหญิงนาซิบะห์กับลูกของเธอแล้วก็สามีมีบทบาทอย่างไรอินชาอัลลอฮ์ครับเราคงจะติดตามเรื่องราวของท่านหญิงอุมมูอิมารอห์นะครับในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้คงจากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะ วะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.